60730 แยงจ้ะ
โอ้
คนก็เบิ่ง คนที่เบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออกค่ะ
แม่น แต่ว่าเป็น 60
อันนี้ไห
แม่น
เชือกผีเหรอครับปู่
อ๋อ นี่แล้วก็เชือก
เออ มาใหม่เลย
โอ้
ขนคิงลุกค่ะพี่น้อง
งวดที่แล้ว 0660 730 เนาะ ที่เรามาทำเนาะ
แม่น มันดินเจ็ด ดินเจ็ดป่าช้านั่น
โอ้ ไหน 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 ไหน
ดินเจ็ดป่าช้า
เพิ่มความขลัง
อันนี้เขากะไปตุยอยู่ในป่า
ครับ
มันเน่าเบิดแล้วล่ะ เขาก็เลยเฮ็ดพิธีกรรม ก็เลยไปเฮ็ดในป่า มันเหม็น เลยเอาฝัง แล้วก็อยากจะเสียกมา เสียกกับแบ่งครึ่งกัน
เอามาเฮ็ดเลข
เสียกแบ่งครึ่งกัน เสียกนี่ดังคักเลย แย่งกันปันอย่าง โอ้ย คักอะไรวะ
เชือกจนแย่งกันเลยปู่
แม่น คือมันก็เกิดเป็น โอ้ คือดังคักแท้ เสียก อยากเฮ็ดเลข เฮ็ดเลขกันบ่
เออ โอ้ เชือกจนแย่งกัน คือคักแท้ล่ะ
คนตายนี่ก็อยู่ประมาณไอ้ 59 ปี
ครับ อ๋อ แสดงว่างวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าเข้าอยู่ใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ ใน อาจารย์ยกให้ดูหน่อยครับ 06 เหรอครับ
คนก็ตีเป็นเลข 6 คนก็ตีเป็นเลข 7
โอ้
นี่ที่มันเลข 0
แล้วศูนย์ล่ะครับผม ศูนย์อยู่ตรงไหนฮะ
อ๋อ นี่ก็อยู่หัวมันเนี่ย
โอ้
ก็ตี
ครับ 06
FC ตีเอานำเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดสดๆ เลยบ่ครับปู่
ครับ ไหนขอดูหน่อยครับ ข้างหลังเลยฮะ 06 เนี่ย ไหนครับ เดี๋ยวนะอาจารย์ ผมขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ จริง ๆ ด้วย เบิกทรัพย์ 60 เลย เอาลงอีกนิดนึงได้ไหมครับ
เอาไม้บน ไม้โล เอาลง เฮ็ดทำสองครั้ง
ครับ
แม่นเด้อนี่ นั่นก็แม่นเด้อ
ครับ
คือกันเด้อ คือบ่ เพิ่นมาเบิ่งดู
คืออยู่ครับ
เนี่ย มาเนาะ
วันนี้อาจารย์ก็จะทำพิธีขอกลางวันแสกๆ เลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับผม เอา งวดที่แล้วก็คือได้
เอาที่สไป
60 กับ 70
เด้อ
ฮะ นี่ไหนอาจารย์
งวดนี่นี่ คันเห็นแล้ว ผู้ใดเห็นมักตัวใดเอาตามตัวของเห็นเด้อ
ครับ
ตีไปเลย มาเทียบทั้งสอง คือเทียบทั้งหนังอะ เอาเลย คือว่าตัวปอ หรือว่าเบิกทรัพย์ตีให้ก็ได้
ครับ ก็
คนเบิ่งบ่ออก
ช่วยๆ กันแปลเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแปล งวดนี้คือบ่ต้องกลับก็ได้ เอาก็ได้ บ่กลับ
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 เอาตรงๆ เลย
แม่น คันกลับมัน
จะสร้าง
ที่ว่าบอกว่ากลับมันเสียเงินหลายโพดเขาว่า
เออ
เบิดเงินหลายคนน้อย ทื่นมันโลดตรงๆ เลยไป
ทื่นมันโลดบ่อาจารย์
บ่ต้องเอาแม่มกลับ
โอ้
ออกเสียละฟันธงกูเลยว่าออกได้ก็ได้ไปละ
ครับ
พอได้สร้างศาลา
บ่ได้ได้เลย
ปูนะคะเนาะ
หกมันก็ได้เลย 60 ครับ
บ่ โอ้
61 ก็ได้
โอ้
ปู่ถือ
เป็นปึกเป็นปึกเลยบ่
ปึกเลยว่าซั่น
โอ้ ครับ
ธรรมดาเนาะค่ะ
งวดนี้ก็จะทำพิธีขอเชือกนะครับผม ขอกลางวันแสกๆ เลยเนาะปู่เนาะ
ก็ถือลอตเตอรี่สองสามใบ
ครับ
โยมก็ถือ ผู้ก็ถือมีอยู่ หางมันหางสามโต
ครับ
โตหนึ่งสิ สองเลขล่าง
ครับ
ก็ได้
เอาให้ปู่ทำพิธีนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็น
ตั้ง
ดิน เป็นดินเจ็ดป่าช้าเหรอครับปู่ โอ้ ก็กำลังจะทำพิธีนะสินะ
มึงเฮ็ดเพื่อใส่นี่ไว้
ครับ ขอกลางวันแสกๆ เลย
คันไปทำอยู่หั่นนี่ เพิ่นดันกันจ้ะ
โอ้
ของกูของมึงอะนะ
ครับ
บ้านกูบ้านมึงอะนะ
ก็เลยมาทำตรงนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นดันกัน
ผีดันกัน เฮียนกูเฮียนมึง คันกูดังแล้วนี่
เออ
มึงมาให้กูกินน้ำมึงเสร็จนะ
เออ
สองอันเนี่ย
ผีเถียงกัน
อันนั้นคนละอันเนี่ยค่ะ ยิงกันเนี่ย อันเนี่ยก็เลย
ว่า
แปลกที่อันนี้ก็แปลกว่า แปลกที่แปลกว่า
ผีเถียงกันเลย
อันนี้เพิ่นนี่เลยเอามาอยู่นี่เลยเด้
ครับ
เพิ่นเองใครอยู่นี่ก็บ่ได้ดันกันยากกันนะ
คือเป็นผีโหงเจ็ดป่าช้า
แม่น
เชือกผีเจ็ดป่าช้า
แม่น
โอ้ คักแท้ละ <laughs> รอบนี้
คือว่าเจ็ดป่าช้าที่ คือตุยมาแล้วอาทิตย์หนึ่งที่
ครับ
7 มื้อจังซี่นะ
โอ้
คนก็เห็นเด้
ก็เลยเป็นที่มาของเจ็ดป่าช้า
แม่น
ครับผม
เขาไปเอาไม้ เขาไปเอาฟืนแหม
ครับ ครับ
มาหาฟืน เขาบ่ไปหาฟืนคือสิบ่ฮอดไว้
เออ
มันตุยมีไผเห็น 7 มื้อ
ตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างอะไรครับผมที่วัดเรา
เพื่อถือ
เผื่อ FC ได้ร่วมสร้าง
โอ้ ก็สร้างห้องน้ำกับนี่แหละ ห้องน้ำน่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำกุฏินี่แหละ
ครับ
ตามราคากุฏิมันก็งบเยอะแหละ 2-3 แสน 2 แสนกว่าเลยนะ
งวดที่แล้ว 06 ก็เสียดายเนาะ
เสียดาย
ให้แต่ 730
พร้อมเนาะ
พร้อมครับผม
สาธุ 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 อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะเวธัมมิโน อุปาชยันติ เตสัง วูปะสโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะเวธัมมิโน อุปาจิตวันติ เตสัง วูปะสโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะเวธัมมิโน อุปาชยันติ เตสัง วูปะสโม สุโข อจิรัง วะตะยัง กาโย ปะฐวิง อะเสสิโต อาเปตะโย มะกัง วะกะลัง กะลัง นะมะ นะมะจังมัง นะมะจังมัง กูจะปลุกกูนั่ง กูปลุกลุกเดิน กูจะปลุกขึ้นมึงมา กูจะปลุกมึงมา นะมะจังมัง นะมะจังมัง กูเคยลุกเคยตื่นให้เดินมา มาบอกเลขบอกเบอร์กู สามตัว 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 ให้ถูก ให้ถูกงวดนี้ นะมะจังมัง นะมะจังมัง มา ผีผูกคอตาย ผีผูกคอตาย จงฟื้นจงตื่นมา ตัวพุทธัง อยากได้บุญมาเกิดนำ มาบอกเลขผู้ข้า แล่นเป็นตัวตรงๆ ดู เบิ่งเอาเด้อ เพิ่นสิแล่นเลยเด้
ครับ
ค่ะ ปู่สวดคาถา ลมก็มา
อนุปาทินุปาทานิ
โอ้ ชัดเจนเลยครับที่นี่
เนี่ยเอาสามตัว สองตัว ตรงๆ ชัดๆ ก็ได้เด้อ มาเตคาธรรมาเตคาธรรมา อ้าว แล่นดู ลมดู ลมแฮงดู คนคือเลข 2 บ่
เหมือนครับ
ค่ะ คือเลข 2
เดี๋ยวดูให้จบก่อนเนาะอาจารย์
ที่ว่า 20 ซะบ่บาด
แต่ 2 ชัดแล้วครับ
สร้างบุญสร้างบุญสร้างบารมี แล่นให้สุด แล่นให้สุด แล่นให้ตรง แล่นตรงสุด ตรงนี้ ยังไม่
20 แล้วทีเนี้ย
หาไปยังว่ากันกำลังตรงมาตรงมา ภายในเขตนัง เลข 0 บ่
2
ชัดบ่
ชัดครับ 20 เลยอาจารย์
20 เหรอ เอามันสุดก่อน ตัวท้ายแล้วนี่ ตัวแรกเลข 2 เนาะ
ครับ
ตัว 2 มาเป็นวงกลม
20 นะปู่
เลข 2 ชัดมากเลยกับเลข 0
หยุด คันเซาหยุดก็หยุดไปเลย คันนั้นหยุดไปเลย แต่ตัวท้ายนี่แกนออกว่ะ
หยุดแล้ว ยัง ยัง
หยุดแล้ว
หยุดแล้วครับ 20 ชัดเจนครับผม โอ้ รอบนี้ชัดเจนเนาะ
ค่ะ 220
20 นะครับ อาจารย์เห็นเป็น 20 ไหมฮะ
ชี้เบิ่งเด้อ
ตัวนี้ตัวแรกเลข2เนาะ
ครับ
อันนี้เลข0
ครับ
ตัวสุดท้ายนี่ ถ้าตีเป็นเลขก็ บ่9กับ7ตัวนี้นะ
เอา3ตัวเลยใช่ไหมอาจารย์20อะไรครับ
920
920
920
งามอยู่
หรือ720เนาะ
ครับแล้วแต่อาจารย์เลยครับผม
มันกว้าง
อันอยู่หันเพิ่นก็จุดธูปเด้ตะเคียนตกน้ำมันได้202คือกัน20
อาจจะเอาออกนะนี่เนาะ
เอาออกเลยครับผมทีนี้ขอ2ตัวเนาะอาจารย์920 720ใช่ไหมครับ
920 720
ครับ เอาทีนี้2ตัวใช่ไหมครับอาจารย์920 720เฮ้ยที
แล้วแต่คนจะดูนะเนาะ แล้วคนเห็นนะ
ครับ
ต่างกันนะ คนจะเห็นต่างกัน ทิศตะวันออกสองตัวทั้งออกตะวันออก สัพเพเทวานัง ตาธรรมเนตุปุติงเตตปิยาระมันเทระธรรมตา ที่สุปาคันยันไม่ดังตุปา ตานิทุวันตุเตียวแลนลงมาดูตัวบุตังบุตังสองตัวตรงๆ ให้เทเดียวหรือจะให้สองเทียก็แล่นออกมา โอ้ ขันบ่ให้ก็ตัวแรกตัวเดียวเลยขันให้ก็เดียว ขันสิให้เป็นก็เดียว ขันบ่ให้ก็ คือบ่ให้ไป ตัวนี้มันเลข8ว่ะตัวแรกเนี่ย หัก เอาสองตัวสองตัวสองตัวขันคือเก้ากับตัวเดียว ขันเป็นก็ตัวแรกคือตัวเดียวเลย ให้ตัวเดียว เลขยังไง เลข6เขาเลขยัง
ไม่แล้ว แล่นอีกอยู่ สิมาเลข8คือปู่ว่า
4เป็นเลข4นี่เป็นเลข4เลข4ผีเลย
อืม
เลข4ผีตัดกัน
เลข 4ป่ะปู่
ตัดมันจะเป็นเลข4ขึ้น นี่หัวมันหัวเพิ่นตัดไปเป็นเลข4แต่คนที่เบิ้งเป็นนะแต่ว่าเบิ้งเป็นเลข4ป่ะ นี่
เนี่ยเพิ่นเขียนทันแล้ว สิไปอีกอยู่บัด
ตัว นี่4ตัวดูจะเหี่ยวออก คันได้ก็จุดไป คันได้ก็เศร้าหยุดไป หยุด
สิบ่74บ่ปู่ คือเลข7แท้บัดนี้ คือ71บ่แม่น
คนจะมัก
หยุดแล้วครับ ตัวไหนล่ะอาจารย์เนี่ย
เอา
<laughs> ตีไม่ออกนะครับแบบเนี้ย
อันนี้ ตัวแรกหักหางก็ยังเลข 8 หักมานี่ ตัดมานี่ ขึ้นมานี่ หักมานี่ 4 เอา 84 กับ 84 กับ 47 ไป
เนาะ คือ 74 74 84
เออ
สองตัวล่าง
แม่น
74 84
เลขฝันปู่ตัวใดก็ค่ะ
เลขฝันปู่ก็ 40 นี่แหละ
40
ตัวเดียว
ตัวเดียว 40 นี่เนาะค่ะ ปู่เบิดแล้วบ่ปู่
แม่น 59 กับหาเป็น
620
เออ หาเป็นเด็กกัน หาคนกัน
ครับ เนี่ย เพิ่มบ่อาจารย์ เพิ่มคืออะไรครับผม ฝันเหรอครับ
ฝัน ฝัน ฝัน
โอ้ เกือบลืม เกือบลืม
เออ ฝันเนี่ย เอา ฝันเอาเงินมาให้ ใบ 22 ใบแหละ เอามือมาให้เนี่ย เบมาเอามาแงมาเนี่ย
ครับ
เลขตีเบีย 4050
4050 โอ้
โอ้ย บักเป็นฝันบักเห็นเป็นพ้องล่างเนี่ยนะ จำบ่ได้
ครับ อันนี้รวมกันไปเลยเนาะ ทั้งฝันทั้งเชือกเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
ครับ 4050 นะครับ เกือบจะไม่ได้ความฝันปู่นะฮะ เอา นี่นะครับผม
ถือไปนี่ก็ถืออย่างว่านี่ก็ถืออีกว่านี่ก็รอบสองแล้ว
บ่
เส้นนี้รอบสองแล้วเด้นี่ งวดก่อน 60 งวดนี้ก็สิเอาอีกแล้วนี่
ครับ
ถึงงวดนี้ขี้แตกเลยเจ้ามือ
โอ้